เมื่อค่ำวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ณ โรงยิมอเนกประสงค์ประจำจังหวัดวินลอง กรมวัฒนธรรม กีฬาและก็การท่องเที่ยวประจำจังหวัดวินลอง ได้จัดพิธีเปิดงานแข่งขันวอลเลย์บอลกระชับมิตรนานาชาติประจำปี 2025 ขึ้นที่เวียดนามนะครับ การแข่งขันกระชับมิตรครั้งนี้มีทีมวอลเลย์บอลหญิงเข้าร่วม 3 ทีม ได้แก่ สโมสรวอลเลย์บอลหญิง PFU Bluecats จากญี่ปุ่น แล้วก็สโมสรวอลเลย์บอลหญิง VTV บินเดียลองอัน แล้วก็สโมสรวอลเลย์บอลหญิงวินลองจากเวียดนามนะครับ รองผู้อำนวยการกรมวัฒนธรรมกีฬาและก็การท่องเที่ยวจังหวัดวินลองนะครับ กล่าวในพิธีเปิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีเลยสำหรับนักกีฬาหญิงของจังหวัดวินลอง ที่จะได้ลงแข่งขันเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพื่อยกระดับทักษะความสามารถในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสโมสร PFU Bluecats ที่เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นตัวแทนจากวงการวอลเลย์บอลอาชีพชั้นนำของญี่ปุ่นเนี่ยขณะที่สโมสร VTV บินเดียลองอัน ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศเวียดนาม การแข่งขันครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่กิจกรรมกีฬาธรรมดานะครับ แต่ยังเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรม และเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพระหว่างเวียดนามและก็ญี่ปุ่น ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ยังเป็นโอกาสให้จังหวัดวินลองได้เพิ่มพูนการแลกเปลี่ยนในระดับนานาชาติ แล้วก็ประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมเศรษฐกิจ สังคม รวมถึงภาพลักษณ์ของจังหวัดวินลอง ให้เป็นที่รู้จักแก่เพื่อนชาวเวียดนามและก็นานาชาติต่อไป หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดนะครับ การแข่งขันคู่แรกระหว่างทีม PFU Bluecats แล้วก็ทีมวินลองก็ได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยทักษะที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทีม PFU Bluecats จึงสามารถเอาชนะทีมวินลองไปได้อย่างขาดลอยด้วยสกอร์ 25-11 25-6 แล้วก็ 25-8 ในค่ำคืนวันที่ 29 กรกฎาคม การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปโดยเป็นแมตช์ระหว่าง PFU Bluecats แล้วก็ VTV บินเดียลองอัน ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ